มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีแน่นเนียดเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
สวัสดีครับ สวัสดีกันนะครับ สวัสดีครับคุณเด๋อดอกสะเดาคุณตีครับคุณพวง
สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีทุกคน
สวัสดีคร
คุณโย่งครับ สัวัสดีกันให้หนำใจ
บ
สวัสดีกันให้มีความสุข
ผมอยากมีลูกอีกคนหนึ่งผมจะตั้งชื่อว่าไอ้สวัสดิ์
ทำไมอ่ะ
เอา คนชมเยอะ
อ๋อสวัสดี
สวัสดิ์ยังไงก็ดีใครก็สวัสดีใครก็สวัสดี
สวัสดิ์มันดี
วันนี้เราจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับเพลงลูกทุ่ง
อ้าวน่าจะไม่ยากอะไร
ในยุคก่อนนะ
คือในช่วงนี้เราจะไม่เล่นมุกใหม่
ใช่ครับ
มุกใหม่นี่อยู่ในหัวนี่
ใช่เก็บไว้
ครับครับแต่
แล้วมุกเก่าอ่ะมุกเก่า
มุกเก่าอยู่ในนี้แต่มันยังคิดไอ้มุกใหม่อยู่ในนี้แต่ยังคิดไม่ออกแต่มุกเก่าเนี่ย
อะไรนะมันเก่าอ่ะ
ส่วนใหญ่จะลืม
จะ โอ้อันนี้ที่เราอยากจะมานำเสนอให้รู้เนี่ยคือเรามาจากตลกมาจากลูกทุ่ง ตลกกับลูกทุ่งไม่ใช่ตลกมาจากตลกกับลูกทุ่งเป็นไงคู่กันสมัยก่อนเนี่ยนักร้องใช่ไหม
เขา คู่กัน ตลก
ครับ
นักร้องออกมาร้องต้องมีตัวตลกประกบ เล่นตลกกับหัวหน้าวงใช่ไหม
ไม่ใช่ฟังเพลงเพลินๆเนี่ย
ตลกสลับ
ฟังเพลงเพราะด้วยแล้วก็ดูตลกขบขันไปด้วย
ตลกชุดหนึ่งแล้วพอตลกเล่นเสร็จปุ๊บหัวหน้าออกตลกก็ต้องมาประกบกับหัวหน้าวง
ใช่ เอาพี่เด๋อสมัยก่อนพี่เด๋อ
ทำวงนะ
ละพินภูไทย
แล้วพินภูไทย
แล้วเป็นภูไทยเพลงอะไรดังอ่ะ
อีแม่เอ่ยมารักอีเก้งดีกว่าอีเก้งจะพาอีแม่ไปขี่อีเห็น
ไม่จริงว่า
เพลงอะไรวะ
มารักไอ้บัง พี่ตีไม่ใช่เพลงนี้ดิ
อีแม่เอ๋ยมารักอาบังดีกว่า
อีแม่เอ๋ยมารักกะบังดีกว่า อาบังจะพาเที่ยวเมืองไม่กล้าดังหวัง
จำได้
จะพาไปเที่ยวปีนังแล้วไปเที่ยวเมืองฝรั่ง
จะคู่ไอ้บังชื่นบาน
เอาทำไมจำได้ทำไมจำได้ล่ะลูก
อ๋อมันติดอยู่ในสมองไง
แล้วพี่เด๋ออยู่วงละพินภูไทย
ตอนแรกเนี่ยเอางี้ดีกว่านะ
คุยกันได้เป็นเรื่องราวเลยตอนแรก
ผมเริ่มอยู่เนี่ยผมก็ บ้านอยู่ใกล้วัด แม่ก็เลยให้มา เรียนหนังสือกับพระ ก็เลยกลายเป็นสังกะรีหรือลูกศิษย์พระ
ลูกศิษย์พระอยู่ที่ใกล้วัดโบเบ้เหรอ
โบเบ้
โบเบ้
ก็เลยมาอยู่วงหลวงพ่อก่อน
ยัง แถวนั้นมันมีดนตรีพื้นบ้าน ดนตรีพื้นบ้านชื่อสอวิศรีวิมล เราก็ชอบไงชอบตลก
ครับ
ชอบร้องรำทำเพลง
แต่มันยังไม่ใช่ระพินนะระพินยังไม่มาใช่ไหม
ยังไม่มาอันนี้มาก่อนเลยทีนี้ว่าเราก็อยู่ไปเราก็ไปเป็น ตลกด้วยร้องเพลงด้วยเป็นถึงพิธีกร
พิธีกรรายการ
ก็รายการนี่เราไปกับวงนั้นแล้วก็นักดนตรีก็ได้ขึ้นวงแล้วพินภูไทย
อ๋อ
ทีนี้เราก็รู้จักนักดนตรีเขาก็เลยพามาอยู่
อยู่วงไหนวงระพินภูไท
วงระพิน
แล้วตอนนั้นพี่ได้เพลงไงพี่ร้องเพลงอะยังไม่ได้ร้อง
ยังไม่ร้อง
ยังไม่ได้ร้องตอนนี้ยังไม่ร้องตอนนั้นเป็นตัวตลกยัง
แล้วเมื่อไหร่จะเป็นตลกสักทีพี่
ก็เป็น นี่ มันจะเสียภาพ
เดี๋ยวไอ้โยงอะไรขาไม่ใช่เบาๆนะตัวโยงนะ เอาแล้วทำไมต่อ
อยู่ระพินแล้วก็มาอยู่แล้วก็มาอยู่จีรพันธ์
แล้วไง จีรพันธ์จีรพันธ์ดังเพลงอะไร
มองคนจนเลย
จีรพันธ์ไม่มีหมายความ
หมายมองได้คนจน เนื้อมองทำไมโอ้โห
ออกไปให้พ้น
ที่ชิโร่มาร้องใช่ไหม
ใช่ครับเป็นไงแล้วก็มายุคสอนชัย
สอนชัย
พี่ก็อยู่วงสอนชัยเหรอ
จูบพี่หวานน้อยไปหน่อยไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่
จูบไม่ใส่น้ำตาล
นะอ๋อจูบไม่หวาน
ไม่หวาน
จูบไม่
หวานให้รู้ว่าผมรู้จักสอนชัย
อ๋อไอ้ที่ร้องเนี่ยไม่ได้อยู่กับเขา
ไม่ได้อยู่
ร้องทำไมอ่ะ
หมดแค่วงจิรพันธ์วีรพงษ์นั่นเอง
แล้วก็พี่ออกมาตั้งมาเป็นตลกอยู่ที่เล่นคาเฟ่
ตลกได้ แล้วก็ไปตั้งวง
พี่ไปตั้งวงตอนนั้นพี่เดี๋ยวทำเพลงอะไร
แต่ก็ยังดีกว่าอยู่ เปล่า แต่ก็ยังดี
กว่าอยู่
สมัยนั้นเทปขายไม่ทันเลยพี่
รองเท้า
แล้วใครเป็นคนแต่งให้พี่เพลงนี้
เอาฉลอง
ฉลองผู้สว่าง
อ๋อ พี่ก็ชอบดนตรีชอบลูกทุ่งมาแต่สมัยนั้นดิ
ชอบร้องเพลง
พี่ร้องเพลงได้หมดเลยแต่งเองได้เหรอ
ชี้มาเลยดีกว่า
ชี้อะไรก็ร้องเป็นเพลง
ได้
อ่ะสมมุติผมเนี่ยอ่ะ
ไม่ต้องสมมุติให้น้องเอาจริง ๆ ดีกว่า
ไมโครโฟนอ่ะผม
ไมโครโฟน
ไมโครโฟนเขามีไว้ส่ง
ไฟฟ้านี่เลย
แก้วยินสำเนียงฟังเสียงแล้วชื่นใจ
เอาไฟฟ้าไฟฟ้า
ไฟฟ้าสว่าง ดูช่างสดใส
ดูท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมก็มามากมายล้วนไปเกลื่อนตา
เอาห้องน้ำห้องน้ำ
ห้องน้ำมีไว้ชำระ
ห้องสุขาเลย
ห้องสุขานั้นใส นอนได้สบายอุรา ดีกว่าห้องแอร์มีของกินมีอะไรเว้ยเดี๋ยว
อะไรเนี่ย
บ้าใครจะ
มั่วเปล่าพี่
ไปนอนในห้องน้ำเดี๋ยวก็หนุนขันพลาสติกเจาะรู
แล้วรู้ก่อนนะไม่รีบโวยอ่ะ
พี่พวงก็แต่งไว้หลายเพลงนะ
แต่งเนี่ย
พี่พวงแต่งเพลงอะไรบ้างอะ
แต่งให้ผมร้อง
แต่งให้นายกร้อง
เพลงอะไร
แต่
ไอ้ดูบุญธรรมดูมันทำ
เพลง เฮ้ย
ดูมันทำดูมันทำดูมันทำดูมัน
ดูมันทำ ดู มันทำผมเขียน เพลงนี้ผมเขียน
จริงป่ะเดี๋ยว
จริง
เอาแล้วไอ้พวงแต่งได้ไงอ่ะ
โอ้ยสมองอย่างมัน สมองยังพวงได้แค่แต่ง
อ๋อ
ได้แค่แต่งผมมาเขียน
เขาเขียนเพลงได้แค่แต่งต้อง
นั่งแต่งอยู่แล้วผมก็เขียน
ไม่มีสิทธิ์ไปพูดว่าพี่จะกำเริบว่าเพลงนี้เป็นของพี่
เขาเขียนเองไม่ใช่
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
เขาเขียน
แต่คนเขียนนะ
ปั๊บก็ดินสอดังเลยตอนเขียนนะดินสอ
โอ้ยแต่
ดังนี่แหละ
แค่คนแต่งเธอไอ้พวก
เขาเขียน
นี่ไงว่า
แต่น่าสงสารชีวิตนะพวงเนี่ย เขาแต่งเพลงแล้วก็ให้ผมร้องเนี่ย ผมก็เพลงเนี้ยก็รู้จักกันเยอะเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ถึงกับโด่งดังอะไรแต่เขาอาภัพ
เอาภาพเรื่องอะไร
อาภัพตรงไหนอะ
เขาไม่ได้ตังค์จากคนร้อง
ร้องไม่ให้ตังค์เขาหรอ
ก็นั่นนะสิ ดวงไม่ดีไงใช่
ดวงไม่ดี ใช่
ผมว่าเอ๊ะทำไมไม่ให้ตังค์มันวะอ๋อดวงมันไม่ดี
ดวงไม่ดี
ไอ้ตี
ครับ
ตะกี้คุยนักคุยหนา แต่งได้ไหมเพลง ก่อนที่จะฟังพี่พวง
เอาเอา
พี่ครับผมอะทุกจังหวัดอะผมอยู่เคยอยู่เขาวงอินเตอร์ลูกทุ่งอินเตอร์เด๋อดอกสะเดานะ ใช่แต่ผมก็ได้ซึมซับอะผมเลยแบบเฮ้ยอ๋อการแต่งเพลงมันแบบนี้นี่เองผมไม่ยาก
ไม่เอาแบบหัวหน้าไม่เอาแบบเขานะ
ไม่ครับไม่ครับผมเนี่ยจังหวัดไหนพี่เอ่ยชื่อมาผมร้องได้เลย
แล้วตีแต่งได้เหรอ
แต่งได้
แค่พูดยังผิดคีย์
ทุกจังหวัด
ทุกจังหวัดครับ
เอาเพชรบุรีดีกว่า
เพชรบุรีถิ่นนี้พี่เคยได้มาวางใจเอาไว้ว่า พี่มาหาสาวเพชรบุรี
เฮ้ยเป็นไงได้
เดี๋ยวตีนี่แต่งเองจริงป่ะเนี่ย
เนี่ยสดๆเลยพี่
สดๆเลย
ครับ
ทุกจังหวัด
ทุกจังหวัดพี่เอ่ยมาเลยจังหวัดไหน
อย่าล้อเล่นนะ
เอ้าไม่ล้อเล่นกับพี่หรอก
เป็นเรื่องเป็นราวด้วยแต่ร้องเป็นเรื่องเป็นราว
เชียงรายได้ไหมอ่ะบ้านเมียน้อยหม่ำเขา
เชียงรายที่นี้พี่เคยได้มา วางใจเอาไว้ว่า
เข้าก่อนเนี่ย
พี่มาหาสาวเชียงราย
โอ้โห ดีนะดี
เป็นเรื่องเป็นราว
อุดร
อุดรถิ่นนี้พี่เคยได้มาวางใจเอาไว้ว่า พี่มาหาสาวอุดร
ชุมพร
ชุมพรถิ่นนี้พี่เคยได้มาวางใจเอาไว้ว่า พี่มาหาสาวชุมพ เฮ้ย พี่เก่งพี่ก็แต่งกันได้แล้วนี่ ทำไมพี่แต่งกันได้อะ
เอาอีกสักเพลง
คุณร้องเสียเหมือนกัน
ตาก
ตา ไม่พูดถึงเพลงอะนะในยุคก่อนเนี่ยที่ตลกประจำวงลูกทุ่งที่ดัง
เขาชอบ
ผ่องศรีวรนุช
ผ่องศรี
แม่ผ่องดังเพลงอะไรสมัยก่อนนะ
ใช่
คุณเห็นดีแล้วหรือคุณเจ้าขา ที่คุณ
อะไรอะ
เดี๋ยว
เมียน้อยมา
อะไร
มันเบาเสียงตรงไหนวะ ไม่มีวอลลุ่ม
ไม่ มันมีมุกสำหรับเด่นของครูสุรพลสมัยนั้น
สุรพล
มีสุรพล
คุณสุรพลน่ะเหรอ
ใช่ครับครูสุรพล
แต่ว่าวงผมได้ข่าวว่าวงสุรพลสมบัติเจริญเนี่ยมีนักร้องที่อยู่หรือว่าใครหลายๆคนโด่งดังกันเยอะมากในวงนี้
เยอะใครมากใครมาก
พรภัย
พี่เพลินพี่พศพี่ยศพี่ผ่อง
พ่อ
อ๋อเพลินพรมแดน
เพลินพรมแดนดังเพลงอะไร
นี่ก็มาเหรอ
เพลินพรมแดนอะ
เพลินพรมแดนสมัยก่อนเนี่ย
ผม อาจารย์เพลินเชิญครับเชิญเชิญมารู้จักใช่ไหม
อาจารย์ วิชาอาคมผมเก่งยิ่งนักเป็นอาจารย์สักชื่อเสียงโด่งดัง
ดังมาก
ปั๊บปั๊บ
สักอะไรสักได้ทุกอย่าง มาละครั้ง
ข้างข้างลิงสิงโต
เพียง
ชึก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 แต่แดมแต่แดมแต่
สมัยนั้น
อาจารย์ครับช่วยสัก สัก
ไปใหญ่แล้ว
เอาหนวดกุ้งเส้นเดียว นิดเดียว
โอ้ยไม่ต้องสักหรอกงั้นไปเดินลวดหนามเกี่ยวก็ได้แล้ว
ไม่
ครับที่เมื่อกี้พูดถึงสุรพล
ใช่
แต่วงสุรพลถ้าเกิดเอางี้พี่ร้องเพลงของสุรพลได้ไหมครับอาสุรพลเพลงอะไรพี่
ผมชอบเพลง16ปีความหลัง
โอ้เพลงนี้ดังมากเลยอะ
ร้องได้เหรอ
ของครูสุรพลนี่ผมชอบมาก
เพลงนี้ดังมากเอางี้เดี๋ยวพี่ร้องแล้วกันนะเพราะว่าไหนไหนไหนพูดถึงลูกทุ่งแล้วพี่ก็ร้องให้เป็นเพลงไปเลยดีกว่า
ใช่ครับ ใช่ ได้เลยได้เลยได้เลย
แต่พี่จะร้องอย่างเดียวมันก็ไม่ได้อยู่ๆจะมาร้องเดี๋ยวผมมีโฆษกพิธีกรให้โฆษกไม่ว่างผมเอาวัวศกมาครับ
โอ้ย
เดี๋ยวครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวสิ
ลืมไมค์ครับ
สังทองสีใสนี่นึกถึงเนี่ยนึกถึงเนี่ยน้องพี่เปียกสังทองสีใสเนี่ย นี่ไง
แต่จะร้องเพลงสุรพลเนี่ยมันต้องมีไมโครโฟนแบบนี้
เอ้าใช่
ผมขออนุญาตเป็นนักร้องคุณเป็นโฆษกให้หน่อยได้ไหม
ใช่ใช่ใช่ประกาศ
announcer การที่จะร้องเพลงสุรพลคุณต้องรักษาเอกลักษณ์ในการพูดของสุรพลด้วย
จริงป่ะ
ครับ
ทำไมเอาซากสุรพลมา
ไม่ใช่
โฆษก
แบบสุรพล
แบบสุรพลเลยครับผม
อ๋อ
เดี๋ยว
อ๋อ
ทำไมต้องหา
เอ้ามันเป็นสุรพลเวลาจะพูดอะไรก็ต้องอ๋ออ๋อ
อ๋อก็ต้องอาก็ผมสุรพลอะไรเงี้ย
อ๋อ ใช่แล้ว
ทำไมอาลองแบบ
อ่ะได้ แต่ผมสุรพือพูดจะ
ไม่ได้
เหรอ
ไม่ได้
ไหนลองเอาแอร์
แอร์นี่สบาย
แอร์เลยแอร์เลย
แอร์ กระแทสุรพล
ไม่ได้ไม่ได้
ต้อง
อ้า ไม่อ้าแล้วหุบยังไงหุบ
ไม่ใช่ล่มฮะ กับผมสุรพลสมบัติเจริญกราบขอบคุณมิตรรักแฟนเพลงอัครพลขอกราบขอบคุณมิตรรักแฟนเพลงจากจันทบุรี นำเงาะมาฝากพี่พลได้กินแล้วหวานกรอบร่อนอร่อยชื่นใจดีเหลือเกิน พี่พลกราบขอบคุณมิตรรักแฟนเพลงจากเชียงใหม่นำลำไยมาฝาก พี่พลได้กินแล้วหวานกรอบอร่อยดีเหลือเกิน พี่พลขอขอบคุณ มิตรรักแฟนเพลงชาวอ่างศิลานำครกหินมาฝากพี่พลกินแล้วกรอบอร่อยดีเหลือเกิน
ใครเอาฉันออกไปจากแอร์ตรงนี้ที
ขยับมาตรงนี้ ก็ตรงนี้ก็ไม่โดนแอร์แล้ว
นั่งนึกอยู่ตั้งนานขอบคุณมากครับพี่
แค่นี้
เชิญบอสนั่งเลย
ไม่เห็นยากเลยมึงก็
ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไปท่านจะได้พบกับนักร้องฝันใจของท่านสุรพลสมบัติเจริญคุณจะเป็นอะไรครับ
ทำไมเป็น
อะไรเดี๋ยวเป็นอะไร
ให้มัน
คือมันเป็นแบบเป็นอ่ะ
เอาไง
โอ้โห
ท่อเบลเลอร์เลยเห็นไหมน่ะ แอร์ซะเย็นเลย
แล้วรู้หรือยังว่าวันนี้ทำไมนั่งนิ่ง
คุณดนตรีเองอ่ะ
ผมพูดดนตรีพวกนี้ผมใช่ผมต้องคุมเขา
conductor
เขาเป็นใคร
มันเมาทั้งเมาทั้ง
เอาทำไมคุณไม่ห้ามล่ะครับ
ก็ห้ามแดงไอ้ผมก็เมาอยู่กับมัน
เข้าตับ
เอาดนตรีมาเลยพี่น้องมาผมจะเป็น announcer ดนตรีมา
conductor
เยี่ยมมาก ปาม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 สิบเอา จะเลื่อนไมค์ทำไมอะพี่
พยานทั้งนั้นใครเลื่อน
พี่เลื่อนไมค์ผมทำไมอะพี่อย่าพูดไว้ดิร้องไม่ได้ก็ไม่ต้องสิผมเอง
พี่หันเองนะ
ไม่ได้เกี่ยวกับผมอยู่อย่างนี้ผมเข้ามางี้ได้เนี่ยพี่พับเป่าผมหมุนมางี้ก็ได้เนี่ย ครับเนี่ยพอดีเลยเนี่ย
นี่ยืนอย่างนี้ก่อนมายืนตรงๆไมค์
ได้
แล้วเวลา
แล้วหมุนเลยนะโอเคโอเคผมยืนตรงนี้เลยพอเอางี้ดีกว่าผมยืนอย่างนี้ดีกว่าผมเห็นชัดเลยเอามาอีกเจนักพี่เพชรมา
ปาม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 
16 ปี
แห่งความหลัง ทั้งรักทั้งชัง ทั้งหวานและขมขื่น
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เอ็กโคไง
เอ็กโคยังไง
มันไม่มีเอ็กโคเสียงมันไม่ออกผมก็เลยใช้แอ็กโยกแทนไงพี่ โยกเอาโยกเอา
เสียงจะได้แบบชัดๆพอเราไปเสียงมันจะได้หายอย่างเงี้ย
ใช่ไง
พี่ไม่ต้องโยกให้เมื่อยคอเลย เดี๋ยวผมทำเอ็กโคให้
ตีทำไม่ได้นะ
ทำได้พี่
ผมร้องได้ถ้าทำได้ผมร้องได้เลยนะ
ได้พี่สบายอยู่แล้ว
โอเคขออีกทีครับขออีกทีครับพี่
ระวังนะ
16 ปี แห่งความหลัง ทั้งรักทั้งชังทั้งหวานและขมขื่น16 ปีเหมือน16 วันรักเอ๋ยช่างสั้นไม่ยั่งยืนมีหวานมีชื่นมีคืนมีขม
เห็นคำชะโนดเลย
ที่เธอและฉัน ครองความรักกัน
ทำมานาน
สุขสันต์สุดลือ
ไม่ใช่
ได้
สีโยกมานานยัง
ไม่ใช่
โยกใหม่
สาถนอมน้ำใจกันมา
ไม่เคยเห็น
เคยนึกว่าจะมา
พี่แต่เสียงมันก็
กลายเป็นสวรรค์ล้ม ตรมกลัดนอ
ขาไม้มือ
ไปดีเถิดนะพี่ขออวยพร เจ้าไปดี 16 ปี เถิดนะน้อง นึกว่าเราฝันชั่วพันเราตื่น ลืมคืนเราสอง ที่เคยรักกันมาถึง16 ปี ที่เธอและฉัน คลองความรักกันสุขสันต์สุดลือ
ไม่ต้องตาม
คม
แล้วมันฝึกนานไหม
นี่ อะไร ไม่โน่นแล้ว
มันว่ามันตอนไหนอะ ตี
ก็ไม่อยู่นี่พี่ไปร้องไม่อะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้ไม่ไหนกลิ่นแปลกๆอะ
ไม่ได้
ถึงว่าเป็นกลิ่นไม่ได้กลิ่นดอกพิกุลเลยนะเนี่ย ขึ้นดูดิ
นี่16 ปี
ครับ
เขาเป็นมุกของที่เขาเล่นกันมานานกันเนี่ย
รุ่นครูสมัยนั้นเนี่ยเป็นมุกเก่า
เหรอ
ที่เราเคยเล่นกันมาโบราณพี่เด๋อก็เล่นมา
ผมโชคไม่ดี
ผมก็จำพี่เด๋อมานั่นแหละ
โชคไม่ดีที่อยู่ไม่ทัน
เพิ่งเกิด
แล้วพี่รุ่นไหนสมัยนี้พี่รุ่นไหน
รุ่นนี้
สมัยนี้เหรอ
อ้าวรุ่นนี้ ใส่ไหม
ไม่ผมใส่ที่เขามันจะได้เหมือนกันไง
ถึงใส่ไงก็ไม่เหมือน
สาบานได้ว่าเหมือน
กลับ
พยายามขับยังไม่กลับไปไหนยังอยู่
ไม่พี่ใส่กลับ
อ๋อใส่กลับเหรออ๋อต้องใส่อย่างนี้ใช่ไหม
ตลกเก่งนะเราอะ
ก็วันนี้นี่ก็คือมุกถ้าดูแบบมุกเก่าๆนะครับเราพยายามจะหามุกโบราณที่รุ่นครูทิ้งไว้เล่นทิ้งไว้ทิ้งไว้ทิ้งไว้
เฮ้ยแต่ ใช่ ใช่
แล้วเอากลับมารีให้ดู
ดูที่ไหนไม่ได้ต้องจากที่นี่ที่เดียว
ใช่เขาว่ารีเขาเรียกว่ารีครบใหม่เปิดกูใหม่
เปิดตู้ เปิดตู้บุ๊กเก่า
เปิดกูมุกเก่าให้ได้เห็นได้ดูกันว่ามีมุกโบราณแบบไหนแบบไหนกัน
โอ้โห แสดงว่ายังอีกเยอะนะพี่นะยังอีกเยอะนะ
ครับยังมีเดี๋ยวก็หามา
ใครอยากดูเก่าๆก็ต้องมาดูที่นี่เลยครับ
งั้นพี่ต้องเอามานะ
ใช่ครับบางขุนพรหมถ้าคิดถึงมุกเก่าก็ต้องนึกถึงพวก
บางขุนพรหม
เนี่ยดูก่อนบ่าย
เรา มุกแบบเปิดกลุ่มมุกเก่าต้องมาดูก่อนบ่าย
ครับผม
ครับ
ในช่วงบางคุณพรหมเนี่ยนะ
นะครับ บางขุนพรหมครับวันจันทร์เราจะเป็นบางขุนพรหม
ครับ
อังคารพุธพฤหัสเราจะเป็นก่อนบ่ายซีรีส์นะครับแล้วก็วันศุกร์เนี่ยจะเป็นวิลล่าคาเฟ่ที่คิดถึง
ครับ สุข
ครับ
เราจะเอามุกแบบคาเฟ่สมัยก่อนอยากให้กลับมาคิดถึงความเป็นวิลล่าคาเฟ่
โอ้ยตลกที่เล่น เอาเก่าๆมาเล่าใหม่
ใช่ไหมเดี๋ยวมีมายากลบ้างเดี๋ยวมีกายกร้รมบ้างเดี๋ยวมีอะไรมาอยากให้จะได้เห็นกันได้มีความสุขกัน
โอ โชว์แบบบรรยากาศคาเฟ่นะ
นะครับ โชว์ใช่ครับถ้าดูมุกเก่าต้องดูวันจันทร์เปิดกลุ่มมุกเก่าในบางขุนพรหม
ครับ ถ้าจะดูคาเฟ่
คาเฟ่ก็ดูวันศุกร์
ดูวันศุกร์
ส่วนสุข
ใช่ส่วนอังคารพุธพฤหัสก็ดูก่อนบ่ายเดอะซีรีส์อาจจะมีคุณช้างคุณแผนอาจจะมีอะไรเนี่ยเล่นกันสนุกสนานกัน
แต่ถ้าจะดู
นะครับ
Workpoint ดูได้ทุกวัน
ดูได้ทุกวันเลยดู
อ้าว
ดู
ก็
ได้ทุกวัน
ได้ทุกวัน
23นี่ไง
โอ้โหใช่
ใช่ครับของเราช่องที่3เราอยู่เวลา 10:30 น
ครับผม
นะครับก่อนบ่ายพบกันใหม่นะครับขอให้มีความสุขทุกท่านวันนี้เราไปกันก่อนครับผมสวัสดี
ครับผม สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ตีคาถาจักสัง
ขังอาสมเนี่ยร้องได้กันหมดใช่
แล้วไปตีลังกากลับหลังอ่ะ
มันตีลังกากลับหลังไง
ไม่ได้เปลี่ยนเพลงเขา
อยู่ๆก็ตีลังกากลับหลังไง
ทำเพื่ออะไรวะ
ทำเพื่อมันไม่รู้มัน
มันลั้นวิชา
นี่ไงมันลันสอนไม่จำไง
คนเราเนี่ยนะ บอกกี่ครั้งกี่หนเนี่ยนะให้เกียรติกันบ้างแล้วคนอื่นเขาร้องถูกบทเองร้องไม่ถูกคนเดียว
อันนี้ ไม่เละ ไม่ถูกคนเดียวคนอื่นหมดเลย
พูดไปเรื่อยๆไม่รำคาญหรอกอาจารย์ใจเย็น
ไม่ ต้องขัดตรงนี้
ฮะ
ขัดตรงนี้
ไม่ชอบขัดใจใคร KFC บอลก็ซื้อให้กินแล้ววันนี้กินไปกี่น่อง KFC อ่ะ
น้องเดียว
น่องเดียว